นะครับสำหรับเหรียญจีนถ้าหากใครอยากจะวางเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งให้กับตัวบ้านนะครับหรือหลักๆก็คือเราจะวางในการวางฮวงจุ้ยเพื่อเสริมเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์นะครับสำหรับตึกหรืออาคารพาณิชย์อาจารย์แนะนำถ้าหากเรารีโนเวทภายในก็แนะนำให้ปูทั้งหมด ให้รอบเลยนะครับตึกแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยควรจะมีอีกเส้นหนึ่ง บริเวณนี้ที่เขาซ้อนร่องไว้นะครับแนวนี้ก็จะวางไว้ทั้งหมด88เหรียญส่วนด้านในก็จะวางไว้ทั้งหมด888เหรียญนะครับ ก็ถึงฤกษ์แล้วนะครับเราก็จะมาวางเลยดีกว่า ใคร มา เว้ย ฝุ่นเยอะหน่อย ช่างแบงค์ มันหายไป กรีดได้ไหมเนี่ย ปืด ยังไม่เชื่อม วันนี้ก็เป็นวันที่9เดือน9นะครับ 12:56 น.ก็จะเริ่มวางเหรียญหน้าบ้านนะครับ88เหรียญ เพื่อดักทรัพย์ดักโชคนะครับก็เราก็จะเรียงไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะฮะ โรยเหรียญวางไปเรื่อยๆนะครับ เป็นแนวนะครับเป็นแนวของขุมทรัพย์ที่เงินจะเข้าสู่ตัวบ้าน ของเรานะครับ ก็โรยให้ทั่วบ้านนะครับตามร่องเลย เขาก็จะเอาปูนมาฉาบต่อเลยนะครับ เพื่อเป็นการปิดไม่ให้เงินทองนั้นมีใครเอาเงินเอาทองจากเราไปได้ นะครับ ช่างก็จะฉาบละ แค่ขออย่างเดียวอย่าให้เหรียญออกจากร่องแค่นั้นเอง คราวนี้ไม่มีวันที่เงินทองจะหายไปไหนนะครับเพราะถูกฝังไว้ที่บริษัทหรือร้านค้าของเราเรียบร้อยครับทรัพย์สินมั่นคงเงินทองรุ่งเรืองครับ หากท่านใดสนใจเหรียญมงคลที่ผ่านพิธีการปลุกเสกนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้ในตะกร้าสินค้าหรือถ้าหากหาไม่เจอก็ทักเข้ามาสอบถามอาจารย์ได้นะครับ